เนี่ยจะขึ้นมาดูมันพยายามจะขึ้นมา ในมือถือผมยังเล่นเลยเฮ้ยมันขึ้นมาได้ด้วย
ไม่จับอะนะ
ใช่ใช่ เมื่อก่อนเนี้ย
คุณเก่ง
เฮ้ยมันฮอต
อุ้ยเยอะเยอะ
อุ้ย
คุณเก่งผมหนีไม่ได้นะเนี่ยสเต็งผมไม่มี
เฮ้ย อุ้ย อุ้ยมันเยอะไปเปล่า
เฮ้ยคุณเก่งไหวไหมอะ
เดี๋ยวผมเอาปืนยิงกัน โอ้ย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 โอ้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 
วิ่งมาวิ่งมา
โอ้หมด เราต้องรีบย้ายออกจากตรงนี้แล้วทำไมอยู่ดีเยอะ
สเต็งผมหมดแล้วเนี่ยผมวิ่งไม่ได้
พักกันเลยพักกันเลยไอ้มาอีกแล้ว มันหอดอ่ะแล้วเมื่อกี้อยู่ดีมาเยอะเลยเอ้ยเสื้อชมพูด้วย แต่งสีเหรอ เนี่ยผมลดไป40อ่ะเมื่อกี้ผมโดนตุบตับตุบตับอ่ะ น่าจะเป็นที่เสื้อเกราะละ
เออใช่ไปผมตายเมื่อกี้
พักไปก่อนพักไปก่อนเดี๋ยวผมเซิร์ชกัน
เกือบแล้วไง
เกือบแล้ว
เกือบที่ถ้ามาคนเดียวตาย